บรรยากาศการแถลงข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อช่วงเช้าวันนี้ถูกจับตามองจากทั้งสื่อไทยและต่างประเทศอย่างไม่วางตา หลังนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะผู้บัญชาการเหล่าทัพเดินออกมาปรากฏตัวร่วมกันอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางความสนใจระดับสูงสุดของประชาชนทั้งประเทศ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากมีรายงานระบุว่าข้อมูลลับเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านความมั่นคงและการพัฒนายุทธศาสตร์ชาติฉบับใหม่ได้ถูกเสนอขึ้นสู่โต๊ะนายกเร็วกว่ากำหนดทำให้หลายฝ่ายคาดเดาว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น การปรากฏตัวร่วมของนายกและกองทัพในครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนถึงการเดินหน้าร่วมกันในแนวทางที่มีเอกภาพ โดยทันทีที่การแถลงเริ่มขึ้นนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำว่าข้อมูลที่ได้รับรายงานล่าสุดไม่ใช่เรื่องน่ากังวล แต่กลับเป็นโอกาสสำคัญในการยกระดับศักยภาพของประเทศทั้งในเชิงความมั่นคงเศรษฐกิจและความร่วมมือระดับภูมิภาคนายกชี้ว่าการทำงานร่วมกันระหว่างรัฐบาลและกองทัพกำลังอยู่ในช่วงที่มีความกลมกลืนที่สุดในรอบหลายปี และการบูรณาการข้อมูลที่ถูกส่งขึ้นมานั้นจะถูกใช้ประโยชน์อย่างโปร่งใสและสร้างสรรค์เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก นายกรัฐมนตรีได้กล่าวอย่างชัดเจนว่า รายงานลับที่ถูกส่งมานั้นไม่ใช่สัญญาณของภัย แต่เป็นข้อมูลเชิงลึกที่สะท้อนศักยภาพใหม่ของประเทศไทยทั้งในด้านการป้องกันประเทศเทคโนโลยีและความร่วมมือด้านความปลอดภัยระดับสากล รายงานดังกล่าวยังชี้ถึงความคืบหน้าของโครงการร่วมระหว่างหลายหน่วยงานที่พัฒนาทั้งระบบข่าวกรอง เทคโนโลยีป้องกันภัยสมัยใหม่และฐานข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ที่ช่วยให้ไทยก้าวเข้าสู่ยุคของความมั่นคงอัจฉริยะได้เร็วยิ่งขึ้น การแถลงยังให้ความสำคัญต่อความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมของประชาชนนายกระบุว่าทุกข้อมูลที่ถูกนำมาวิเคราะห์จะถูกแปลงเป็นนโยบายที่ประชาชนรับรู้ได้จริงและมีผลสัมผัสชัดเจนในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบความปลอดภัย การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือการเชื่อมโยงเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อตอบโจทย์เศรษฐกิจยุคใหม่ ผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพต่างแสดงท่าทีเป็นหนึ่งเดียว โดยยืนยันว่ากองทัพพร้อมสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลแบบเต็มกำลัง และพร้อมนำเทคโนโลยีและองค์ความรู้ที่มีมาปรับใช้เพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าอย่างมั่นคงกองทัพเน้นย้ำว่าการรายงานข้อมูลลับครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งขององค์การตรวจสอบสถานการณ์ตามปกติ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยให้รัฐบาลสามารถวางแผนเชิงรุกได้ลึกและเร็วขึ้น สิ่งที่ทำให้ประชาชนหลายคนรู้สึกอุ่นใจ คือความมั่นใจที่นายกรัฐมนตรีได้สื่อออกมาอย่างชัดเจน โดยระบุว่าประเทศไทยกำลังอยู่ในจุดที่มีเสถียรภาพสูงที่สุดช่วงหนึ่ง ทั้งด้านความมั่นคงและด้านเศรษฐกิจ หลายโครงการขนาดใหญ่กำลังก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องทั้งโครงการคมนาคมโครงข่ายพลังงานสะอาดเมืองอัจฉริยะและความร่วมมือด้านการลงทุนจากต่างประเทศที่มีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่อง นายกยังกล่าวเพิ่มเติมถึง ข่าวลือ ที่แพร่กระจายก่อนหน้านี้ว่าเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อน และขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลผ่านช่องทางของรัฐและสื่อที่เชื่อถือได้ พร้อมเน้นย้ำว่าทั้งรัฐบาลและกองทัพกำลังทำงานอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันการบิดเบือนข้อมูลที่อาจทำให้ประชาชนสับสน แนวทางดังกล่าวได้รับเสียงชื่นชมจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะผู้ประกอบการและนักวิเคราะห์ที่เห็นว่าการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้ช่วยลดความกังวลและทำให้ตลาดภายในประเทศมีความมั่นคงยิ่งขึ้น หลังการแถลงไม่นานกระแสในโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยการให้กำลังใจและคำชื่นชมต่อท่าทีของนายก ที่ออกมายืนยันเจตนารมณ์การทำงานเพื่อประชาชนอย่างชัดเจน หลายคนมองว่าการเดินหน้าร่วมกันของรัฐบาลและกองทัพในช่วงเวลานี้ช่วยเสริมความเชื่อมั่นทั้งภายในและภายนอกประเทศ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายความมั่นคงระบุว่านี่เป็นการประกาศให้เห็นความพร้อมของไทยในการยืนหยัดท่ามกลางสถานการณ์โลกที่ผันผวน บทสรุปสำคัญขององค์การแถลงคือ ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของความมั่นคงเชิงรุกและการพัฒนาที่ยั่งยืน นายกย้ำว่าทุกนโยบายจะเดินหน้าแบบสมดุล ทั้งความปลอดภัยของประชาชนการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการสร้างโอกาสใหม่ให้เศรษฐกิจไทยในระดับสากล อีกทั้งยังยืนยันว่าประชาชนจะเป็นผู้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากข้อมูลเชิงลึกที่ถูกนำมาวิเคราะห์และพัฒนาเป็นมาตรการต่างๆในระยะต่อไป ท้ายที่สุดบรรยากาศการแถลงในวันนี้ไม่เพียงแต่สร้างแรงสั่นสะเทือนทางข่าวสาร แต่ยังสร้างพลังบวกให้กับประชาชนที่กำลังมองหาความชัดเจนต่อทิศทางของประเทศ ความร่วมมือของรัฐบาลและกองทัพสะท้อนให้เห็นถึงจุดยืนที่มั่นคงและความตั้งใจในการพาประเทศไทยเดินหน้าอย่างปลอดภัย แข็งแรงและพร้อมเผชิญกับทุกความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ การแถลงข่าวในวันนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนไปของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ซึ่งให้ความสำคัญกับการรับข้อมูลแบบเรียลไทม์และการสื่อสารกับสาธารณะอย่างโปร่งใสมากขึ้น นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงระบบวิเคราะห์ข้อมูลยุคใหม่ที่รัฐบาลและกองทัพร่วมกันพัฒนา โดยระบบดังกล่าวสามารถตรวจจับสัญญาณสำคัญทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงได้ล่วงหน้า เพื่อให้การตัดสินใจเชิงนโยบายเกิดขึ้นอย่างแม่นยำและทันเวลา ความสามารถนี้ถูกมองว่าเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้ประเทศไทยสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในยุคที่สถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกให้ความสำคัญคือการเตรียมพร้อมของไทยต่อสภาวะเศรษฐกิจระดับโลก นายกเปิดเผยว่าข้อมูลลับที่ส่งขึ้นมาในครั้งนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภัยคุกคามใดๆแต่เกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหวเชิงเศรษฐกิจระดับมหภาค ซึ่งช่วยให้รัฐบาลสามารถวางแผนเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆได้ดียิ่งขึ้นรายงานดังกล่าวชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยกำลังได้รับความสนใจจากนักลงทุนต่างชาติในหลายอุตสาหกรรม ทั้งเทคโนโลยีสีเขียวยานยนต์พลังงานไฟฟ้าการท่องเที่ยวยุคใหม่และอุตสาหกรรมดิจิทัลซึ่งคาดว่าจะผลักดันเศรษฐกิจไทยให้เติบโตในระดับที่มั่นคงต่อเนื่อง นอกจากนี้กองทัพยังได้เปิดเผยข้อมูลในเชิงบวกเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศ โดยหลายโครงการที่เคยอยู่ในขั้นทดลองเริ่มมีความพร้อมมากขึ้นและเตรียมเข้าสู่กระบวนการใช้งานจริง หนึ่งในประเด็นที่ถูกกล่าวถึงคือเทคโนโลยีด้านการสอดส่องเชิงป้องกันที่พัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญไทย ซึ่งสามารถทำงานร่วมกับระบบปัญญาประดิษฐ์เพื่อประเมินสถานการณ์และลดความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีนี้ไม่เพียงเพิ่มความปลอดภัย แต่ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการใช้เครื่องมือจากต่างประเทศในระยะยาว ถือเป็นก้าวสำคัญของไทยในการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีความมั่นคง นายกรัฐมนตรีได้พูดถึงความจำเป็นในการสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนท่ามกลางข่าวสารที่หลั่งไหลอย่างรวดเร็วในยุคดิจิทัล โดยย้ำว่าแม้ข้อมูลที่ถูกส่งขึ้นไปถึงโต๊ะนายก จะถูกจัดอยู่ในระดับลับแต่ภาครัฐก็พร้อมเปิดเผยทุกส่วนที่สามารถเปิดได้ เพื่อให้ประชาชนสบายใจและรับทราบทิศทางการทำงานของรัฐบาล การสื่อสารที่เปิดกว้างเช่นนี้ไม่ใช่เพียงการบอกข่าว แต่ยังเป็นการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างรัฐกับประชาชน ช่วยให้ทุกฝ่ายมีความเข้าใจร่วมกันและลดบรรยากาศความกังวลที่อาจเกิดจากข่าวลือหรือข้อมูลที่บิดเบือน หนึ่งในจุดสนใจขององค์การแถลงคือการแสดงพลังความพร้อมของทุกเหล่าทัพ โดยผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศและกองบัญชาการร่วมต่างออกมายืนยันถึงความพร้อมในการสนับสนุนรัฐบาลทางด้านกำลังพล เทคโนโลยีและการทำงานตามยุทธศาสตร์ชาติการแสดงออกอย่างเป็นเอกภาพ เช่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นคงทั้งเชิงโครงสร้างและเชิงสัญลักษณ์ ซึ่งมีผลอย่างยิ่งต่อความเชื่อมั่นของประชาชนในช่วงเวลาที่ข่าวสารหลากหลายกำลังไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว การแถลงยังกล่าวถึงการจัดตั้งคณะทำงานพิเศษที่มีหน้าที่รวบรวม วิเคราะห์และวางแนวทางรับสถานการณ์สำคัญทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยคณะทำงานชุดนี้ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญจากหลายภาคส่วน ทั้งภาคความมั่นคงนักเศรษฐกิจผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีไปจนถึงนักนโยบายระดับสูงโครงสร้างแบบบูรณาการนี้ช่วยให้รัฐบาลสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์สำคัญได้ทันที ลดความล่าช้าที่อาจสร้างผลกระทบต่อประชาชนและภาพรวมประเทศ หลังจากจบการแถลงประชาชนจำนวนมากได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงบวก หลายคนระบุว่าท่าทีของนายกในครั้งนี้สร้างความสบายใจได้มาก เพราะแม้ชื่อรายงานจะถูกเรียกว่า ข้อมูลลับ แต่สิ่งที่ถูกเปิดเผยออกกลับอยู่ในทิศทางที่ดี มีความหวังและชี้ให้เห็นถึงอนาคตที่มั่นคงกว่าเดิม บางคนยังกดไลค์และแชร์คลิปแถลงข่าวพร้อมข้อความชื่นชมอย่างล้นหลาม ขณะที่เพจข่าวใหญ่หลายแห่งต่างรายงานต่อเนื่องว่ากระแสตอบรับจากประชาชนเป็นไปในทิศทางบวกอย่างมาก ด้านนักวิเคราะห์การเมืองมองว่าการแถลงในครั้งนี้ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนที่เกิดจากข่าวลือในโลกออนไลน์ พร้อมทั้งสะท้อนถึงความเป็นผู้นำของนายก ที่กล้าออกมาชี้แจงสถานการณ์ทันที ไม่ปล่อยให้ประชาชนกังวลอยู่กับข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอีกต่อไป อีกทั้งการยืนเคียงข้างของเหล่าทัพในวันเดียวกันนั้นยังช่วยเสริมภาพลักษณ์ว่าไทยมีความพร้อมในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัยนโยบายสาธารณะหรือการรับมือเหตุการณ์ระดับภูมิภาค ท้ายที่สุดบรรยากาศหลังแถลงมีแต่พลังงานบวกอย่างแท้จริง ทั้งการสนับสนุนจากประชาชนความเชื่อมั่นจากภาคธุรกิจและสัญญาณดีจากภาคความมั่นคงหลายฝ่ายเชื่อว่าจากนี้ไปประเทศไทยจะเดินหน้าเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีเสถียรภาพสูงขึ้น พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างมั่นใจมากกว่าเดิม การผสานกำลังกันระหว่างรัฐบาลและกองทัพในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงภาพสัญลักษณ์ แต่เป็นการสร้างความมั่นคงทั้งในมุมมองของสังคม เศรษฐกิจและอนาคตของประเทศในระยะยาวอย่างแท้จริง